คือเราจะรู้สึกว่าสมัครเรียนแล้วจบเหมือนแบบแค่สมัครเรียนก็เก่งขึ้นแล้วมันไม่ใช่ พอเราสมัครเรียนเนี่ยมันมันจะต้องใช้จนจบด้วย มันไม่ใช่การบอกว่าให้ไปเรียนแล้วจบเลยไม่ใช่ ในทุกสัปดาห์เราจะต้องมีการ follow เราก็จะออกแบบตัวเช็คการเรียน เหมือนสมุดบันทึก เราไม่รู้ว่าแบบเด็กเรียนจริงไหมเราก็ต้องถ่ายรูปเอกสารหนังสือที่เขาเรียนเนี่ยมาด้วยว่าแบบอันนี้หน้าสุดท้ายที่เรียนนะ แล้วก็จะมีการพูดคุยกันว่า เรียนแล้วเป็นยังไง มีติดตรงไหนไหม เรียนเรื่องนี้แล้วหนูเข้าใจขึ้นไหมทำคะแนนตรงนี้ได้เท่าไหร่ ก็จะมี test เหมือนมีหลายคนติงแต่เราติ๊กทุกคนว่าวันนี้ส่งการบ้านเราก็จะรู้แล้วว่าคนนี้ไม่ได้ส่งสักพักแล้วก็ทีมงานก็จะโทรหาคุณแม่แล้วว่าแบบติดตรงไหนไหมทำไมถึงไม่ได้เข้าเรียนอะไรเงี้ย เพื่อจะดูว่าปัญหาของเขาคืออะไรเรา support อะไรได้บ้าง final เราคือยังไงทุกคนก็ต้อง finish course ให้ได้ จริงๆ แล้วมันเหมือนเป็นการฝึกความรับผิดชอบของน้อง เนื่องจากเราเป็นระบบการจัดเวลาเรียนที่บ้าน มันไม่ได้ fix ว่าคุณจะต้องเข้าเรียนทุกวันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าทำไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยจะติดเป็นนิสัยเหมือนเป็นนิสัยเลยว่าโอเค วันนี้หนูเข้าเรียน สามสิบ นาทีนะแม่ โอเค วันนี้หนูเข้าเรียน สี่สิบห้า นาทีนะ วันนี้หนูเหนื่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูค่อยเข้าเรียนนะ มันเหมือนจะมีนิสัยน่ารักน่ารักแบบเข้ามาในตัวน้องเลย